MarkZuckerberg ฟาดเงิน 100 ล้าน US ดอลลาร์ สอยตัวนักวิจัยจาก OpenAI ไป พี่เขาจริงจังถึงขั้นโทรหาด้วยตัวเองเลย แถมยังจัดหนักเสนอค่าหัวระดับแพงทะลุจักรวาล ส่วนแซม อัลต์แมน CEO OpenAI ก็ดูเหมือนจะไม่สน สงครามการแย่งตัวเทพของวงการ AI ครั้งนี้กำลังดุเดือดสุดๆ ไปเลยค่ะ ล่าสุดข่าววงในลือกันว่า Mark ได้เปิดแล็บใหม่ ชื่อ MetaSuperintelligence Labs หรือเรียกสั้นๆว่า MSL บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เล่นๆ เขาดึงตัวอเล็กซานเดอร์ วังจาก Scale AI กับ Nat Friedman อดีต CEO GitHub มาร่วมทีม ตอนนี้ Meta แข่งกับ OpenAI Google และ Anthropic กลายเป็นศึกชิงความเป็นผู้นำด้าน AI อย่างเต็มตัว และสุดท้ายล่ะ ใครจะชนะสงคราม AI ครั้งนี้ AI ไม่ได้เป็นแค่เรื่องการพัฒนาโมเดล แต่คือหัวสมองของนักวิจัยที่อยู่เบื้องหลังต่างหาก ทุกคนคิดว่าไง คอมเมนต์มาเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าว AI ให้ฟังอีกนะ